สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับปาล์มอีกแล้วนะคะ ก็คือตามปกคลิปเลยนะทุกคน วันนี้ปาล์มจะมาย้อมผมเป็นครั้งแรกนะ ปาล์มจะย้อมเป็นสีกากีเนาะ ก็คือจะเป็นสีเขียวแบบเขียวหม่นๆอะ อืม ค่ะ ตัวนี้นะคะ ที่ปาล์มเลือกใช้นะ เพราะเป็นแบบโฟมนะคะ ก็คือแบบเหมาะสำหรับมือใหม่อย่างเราทำให้แบบสีมันสม่ำเสมอได้ง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น mise en scene New Bubble X Blackpink นะคะ ด้านในก็จะมีหัวปั๊ม แล้วก็มีมีขวดนะคะ แล้วก็จะมีทรีทเมนต์กับแชมพู แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็จะมีถุงด้วย มีถุงให้ด้วยนะ มีถุงมือให้ด้วยค่ะ อันนี้ใส่ไงวะ แบบนี้ไม่ใช่ ใส่ถุงแบบนี้ถูกไหมไม่ถูกแบบนี้ แต่ก่อนที่ เดี๋ยวเราจะมาส่งชิ้นเน้นสองตัวนี้เข้าด้วยกันนะคะ เออ อันนี้นะคะเขาห้ามเขย่านะคะ เขาให้ผสม สี่จุด เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็เขาให้เขย่าแบบนี้ประมาณ ยี่สิบครั้ง เขย่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เป็นหัวปั๊มนะ เพื่อจะได้บีบง่ายเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ถุงมือกันก่อนค่ะ ค่ะเนี่ยเมื่อเมื่อเราย้อมเสร็จนะคะ ของปาล์มก็คือจะเป็นสีแดงเลย เป็นสีแดงแล้วก็มีสีอ่อนๆบริเวณลูกผมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้อมสีกากีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนย้อมเสร็จนะ ไปกัน เราล้างผมมาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ผมก็แห้งแล้วนะ ก็คือจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีออกน้ำตาลหม่นๆ แล้วก็จะเป็นสีเขียวๆอะค่ะ ถ้าโดนแสงแดดจะเป็นเขียวๆเลย เปิดหน้าต่างนะคะ ก็คือจะเป็นแบบสำหรับเขียว การย้อมผมครั้งแรกของปาล์มในครั้งนี้ก็คือ ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ใช้ได้ไม่ได้ ครั้งหลังน่าจะทำได้ดีกว่านี้เนาะ แล้วก็การที่แบบผมจะเขียว เขียว เขียวแบบเขียวเยอะหรือเขียวน้อยก็อยู่ที่แบบ อยู่ที่สีผมของเราด้วยเนาะ คือเหมือนบางคนแบบสีเข้มสีอ่อนไม่เท่ากันอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ย ก็คือถ้าโดนแสงแดดเขาก็จะเขียวเขียว ออกเขียวเขียว น้ำตาลเขียวเขียวค่ะ คลิปย้อมผมครั้งแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ครั้งแรกก็โอเคค่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าปาล์มจะมีคลิปอะไรมาฝากทุกคนกันอีกนะ วันนี้คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย